กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสู่หมองสู่บอนพบกับช่องสาวรจนา หลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ยากเวียกหลายอย่าง มื้อนี้ได้โอกาสดีก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แม่กำลังจี่บักหอยเออบ่แม่นจี่พี่น้องปิ้งบักหอย เบิ่งเบิ่งนิ่งเบิ่ง
ปิ้งหอยคนนี้
ปิ้งแหมหลายมันอยากหยาบแม่เอ้ย
สบายดี พี่น้องพบกับอีนายจ้อยอีแล้วเด้อนายจ้อยเฮาตะโขอีแล้ว เอ็ดโคกินนี่นี่กำลังปิ้งหอยนี่ มาเด้อมากินจีหอย ปิ้งหอยนั่น แม่ชาโลด
นี่โนนิ่งปบ
มื้อนี้นุ่งนิ่งปก อืมกำลังเอ็ดคบเอ็ดกิน สาว เนื้อเอ็ดรอดก่อนเด้อซีนหมูอันนี้ สิปิ้ง จุ่มดุกิน
หากล้องบ่บ่ได้ถือ
ที่ยางนี่
ชาโลดก็เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย อากาศเปลี่ยน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
อย่างแหงเอ็ดแหงไว้
ถ้าบ่มีตู้เย็นเราก็เฮ็ดแนวนี้แหละ
อยู่น้ำไห้น้ำนา นี่ก็ตาแดดนี่แหละมันบ่ได้อัน ตู่บ่ได้ไผ่ ไผ่มาบ่ทันฮอดมันยังอยู่ไกลแต่เร็วเห็นแต่แต่ปลายมันเจ้าไผ่ผ้าก็ได้
เดี๋ยวคุยตรงไหนตรงหน้า
อ้าว ตัวนี้ยางเสื้อไผ่บ่
แม่นปิ้งเอาไว้
คือไม้ปิงอ่ะบ่ แล้วเอาแหมจะบ่ พอแล้วเนาะ
แหมหลายมันหยาบ ป้าหัวหอยหั่นน่ะ
นี่ตัววกใหญ่เนาะ
ชื่อมา บ่ได้มาเท่านี้ได้พี่น้องเอ้ยอย่างลายอยู่ได้นี่นั่นดิ ทงอย่าง ชื่อ
สิบห้าพัน
ชื่อสิบห้าพันกีบ
สิบห้าพันจะเป็นเงินบาทจักบาทบ่
ทุกแล้วเลย
สี่สิบบาท
สี่สี่สิบ
ว้าว
บ่ได้ว่านะ
ห้าสิบ ห้าสิบบาทก็สิบเจ็ดพัน
นี่ก็สิบ่สี่สิบบาทบ่
โอ้ย
สี่สิบห้า
สี่สิบกว่าบาทนะ
สี่สิบกว่าบาทเนาะ
สีชู
อิหยังนิ้งอิหยัง
หมดกิน โอ้คัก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 เบิ้งเบิ้งเบิ้งที่ซิมเบิ้งก่อน คือยังฮ้อนแท้ อืมอืม คักเลย กินไปกี้เจ็บแหมแน่จังหน่อย มันยังยับอันนี้
ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องผู้อยู่หลังกล้องกะ เป็นหวัดเป็นไอ
ให้นับไปเฮิงเติบเนาะ บ่เห็นเฮิงเติบ
ตั้งแต่ เห็นหน้าอีแม่ตั้งแต่มื้อขัวบักพริกแต่พู้นแหละ
บ่เห็นหน้าแม่สลดแต่เฮิงเติบหาโหอีแล้วมันนี่ อีงูกัน คัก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  เด้อมากินอัน ยางหอยนี่
คือฝนสิตกว่ะ
เหมือนหมูแรงนี่ ใช่สิมาพบกับสาวโลดกับหมาอีเด้อมา ปิ้งยางหอยนี่ สองสามแม่ลูกยางบ่ทันหมด ไปเถอะนะสิซื้อกับผักกระปุ้นมาผันเสื้อกันกับอันหอย
สิบเม็ดกับสิบมือเอาสามสิบเม็ดอะไรเงี้ยมันก็ได้
อันนี้
เอาสามสามสิบเอ็ดน่ะ สะเดือนหนึ่ง
สามสิบมือเดือนหนึ่ง
เออเอาสามสิบเม็ด ป้าโตมื้อละเม็ด
สอง
หมู
สี่
คัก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 
สิบหก แปด
เอ้ยพี่น้องเอ้ยหอย
เก้า
เอากระดกมาให้แม่ ตากพี่น้อง
หลังไว้ คือซีหมูสองร้อย
ฮอดที่มีสองร้อยบาทนี่
หกสิบ
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
เจ็ดสิบไปสิลองลองลอง
บ่จักแหละ โอ้ยจะไปลุกเลยดูละแม่ โอ้เผาเอาแล้วคันแบบนี้เนี่ย แห้งไว้
ทั้งหนังหมูทั้ง ซี้นหมู ปนกัน
มาหอยเด้บ่ตาไว้บ่
โอ้ย
อยู่เห็นแต่ตาไว้แล้วมาหอยก็ได้ นี่กำลังสิเอาสิ้นอันนี้ไปซื้อแดดมัดคือเบิดเลย แดดก็ได้
ลมพัดเอา คือฝนสิตกเกี่ยวว่าเบิกว่าว่า
นั่งมา หลมหึน
เออเราขึ้นงง
โอ้ย ตก ตกโลด เดือนสามเก่าเลย กูจีนเลยอู้มาเดือนสามนี่กินข้าวปุ้นอีกแล้ว เดือนสาม
บุญบ้านโพนเด้เนาะ
งานเพลง
บ่ได้เฮิงเด้
มือเดือนสามเอาไม้สองคำมันกับมือเน่าเบิดมือเลย
ตอนนั้นน่ะก็ ตึงแห่พาใหญ่
อืมใครถือให้ยางมาโอ้กูว่าเสียวอันได้กูพกปะพุงแฮกูตอนนั้น มัน ขาด บนเผามัน
เพิ่นว่าเอาแหมาผิดด่างเพิ่นว่าสิเปลี่ยนเอาใหม่
มันที
บ่แม่นเผามันหลาย ตัวนั้นเผามันห่างเพิ่นน่ะว่า
อืม เดี๋ยวตึกไฟใหญ่ ตึกปลาเลี้ยง มือสองคำ
แม่นมือคำหนึ่งบ่
มือคำหนึ่ง มือสองคำมือตีไก่มือคำหนึ่ง
สลด สลดจะหนานี่เอาแต่แม่เฮาโข ยามใดก็ได้ ไอ้น้อยไปน้ำหมูแล้ว
โอ้โอ้โอ้ผู้ถือกล้องอะ
ผู้ตัวกองก็หาเงาหนอนแล้ววะพี่น้องเอ้ย
แขกบ่ได้รับเชิญหั้นนะในเสือไอ้เมหั้นนะเป็นตาอยากตีเด้ ข้างหลังนี่
เข้ากันเราว่าอะไรว่าหับเสริญเขาเข้ากันลอยหมาตัวว่าก็หับเสริญมันกัน
มันยังบ่ได้เสียค่าหยังบ่
อืม ยังมือข้าวเดียวมันก็แห้งแล้วยามนี้สัก
ลมวีวี
อืม เวท บาทนี้
ไปตากมาเลย
โอ้ย แห้งหมดเลยแห้งโพด ชิมมืออีกเด้อพี่น้องเอ้ยคือสิคัก ให้กูเอจูกินนะ
แล้วนะพี่น้องย่อมากินเนี่ย
อืม
ปิ้งบักหอย ปิ้งหมู แล้วก็แจ่วเพีย ใส่บีขมๆ
อันนี้เจียวเจียวบี กินกับโหหอยอันนี้เจียวปลาแดก กินกับปิ้งหมู อันนี้โหหอยปิ้งแล้วอันนี้ ชิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อะไร
นี่เงยนี่เงย โอ้ยผู้จับกล้องกะ ตีมือวับวับพี่น้องเอ้ย
พี่พี่น้องพี่
สโลจะปีนเขาก่อนพี่น้องคลิปนี้ขอจบไปจำนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สโลดเด้อพี่น้อง
อืม
สบายดี
ไปดิ